เป็นนักแสดงมาเกือบ 23 ปีนะคะ ย้อนไปผลงานแจ้งเกิดเรื่องแรก ๆ เลยก็คือละครเรื่องเศรษฐีตีนเปล่าค่ะ ย้อนไป 2544 นะคะสำหรับพระเอกหนุ่มอานัส ฬาพานิชค่ะ กับละครอีกหลายเรื่องเลย คือถ้าพูดชื่อนี่คุ้นหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจไกลปืนเที่ยงกระต่ายหลงจันทร์และละครเรื่องล่าสุดสร้อยนาคีที่ยังไม่ได้ออกอากาศนะคะ การที่จะได้เห็นหน้าเห็นตาพระเอกหนุ่มนี่ต้องบอกเลย ดูกันได้ผ่านหน้าจอทีวีเท่านั้นจริงๆ ยิ่งช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมานะคะผลงานหน้าจอทีวีหายไป แฟนๆ ก็แทบจะไม่เห็นข่าวสารของนักแสดงหนุ่มเลยค่ะ นอกจากจะแอบไปเห็นบ้างนะคะ มีไลฟ์ขายของบนช่องทางเพจของเพื่อนนักแสดง เพราะว่าคุณอานัทเนี่ยเขาไม่เล่นโซเชียลทุกช่องทางเลยคุณผู้ชม เหตุผลก็คือเขาบอกว่าไม่ค่อยอินกับการเล่นโซเชียล แถมชีวิตจริงเนี่ยนะคะค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูง และที่สำคัญเขาก็มองค่ะว่าการเล่นโซเชียลนั้นเป็นดาบสองคมนะคะ เล่นไปก็ยอมรับเลยว่าจะมีทั้งคนชอบแล้วก็ไม่ชอบ บางครั้งมีกระแสก็มาทั้งลบบวกนะคะทำให้ตัดสินใจเลยว่าไม่เปิดใจดีกว่า แต่ก็ยอมรับนะคะว่าการที่ตัวเองไม่เล่นโซเชียลแบบนี้ทำให้พลาดโอกาสหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นการรับงานรีวิวสินค้า ต้องบอกเลยว่าตรงนี้รายได้เยอะมากค่ะ
แต่ถามว่าเสียโอกาสก็เสียโอกาสเหมือนกันเนาะเวลาเห็นว่าคนมี Instagram ที่มีคนติดตาม ระดับหนึ่งเขาก็จะมีพวกให้จ้าง รีวิวสินค้าอะไรต่างเงี้ยครับเราก็เสียโอกาสตรงนั้นไปก็ยังคือเราก็ทำควบคู่ไปด้วยกับธุรกิจอะเพราะว่าตรงนี้มันก็เป็นเหมือนอะไรที่ต่อยอดให้เราให้คนยังพอเราพอพี่ไม่เล่นโซเชียลเนาะ คนก็จะเห็นหน้าพี่จากในแค่ในละครกับตอนไลฟ์สดกับยุ้ยอะไรเงี้ยครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นก็คงต้องเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะไม่ให้เราเล่น
ในช่วงโควิด -19 ที่งานในวงการไม่มีนะคะรายได้ของคุณอานัทเองก็หายไปเยอะเหมือนกัน นักแสดงหนุ่มก็ใช้เวลาตรงนี้แหละค่ะ รับทำหน้าที่นะคะทำธุรกิจของตัวเองก็คือมีน้ำดื่มนะคะ เขาบอกว่าก็ถือเป็นวันพักผ่อนด้วยละกัน ได้ใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้น รอวันสถานการณ์ดีกว่านี้ เชื่อว่าโอกาสในการทำงานจะกลับมาแน่นอนค่ะ